พร้อมหรือยังเนี่ย หลังบ้านพร้อมหรือยัง โอเค หน้ากล้องพร้อมเนอะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับไลฟ์สดของ KTC Polypack วันนี้แม่ค้ามีสินค้ามาเสนอคุณลูกค้าเยอะแยะมากมาย เพราะเราคือผู้นำด้านการผลิตถุงพลาสติก และนี่ถุงแบบแรกถุงไฮเดนหรือถุงขุ่นมี สอง เกรด เกรด A และเกรด B เกรด A เป็นเม็ดพลาสติกใหม่ และเกรด B เป็นเม็ดพลาสติกรีไซเคิลราคาเริ่มต้นแค่ฟังแล้วเตรียมช็อกนะคะ แปดสิบ บาทเท่านั้นเรียบร้อยเรียบร้อยและแบบที่สองคือถุงแบบใสหรือที่ตลาดเรียกว่าถุงไฮโซ KTC Polypack ของเรา รับออกแบบให้ ฟรี เริ่มสกรีนได้แต่ หนึ่ง สีไปจนถึง ห้า สี colorful ไปเลย ไหนไหนคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์คอมเมนต์อ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลยตอนนี้คอมเมนต์ขึ้นเร็วมาก เรารับผลิตถุงทุกสีบนชาร์ตสีไม่ว่าจะเป็นสีถูกโฉลก สีถูกใจ สีเฮง สีไหน เพื่อนๆ ก็ผลิตได้ทุกสีตามใจเลยค่ะ เรามีทั้งถุงใส่อาหาร ถุงช้อปปิ้ง ถุงดิน ถุงปุ๋ย ถุงอาหารแช่แข็งที่เรียกว่าถุงบรรจุภัณฑ์เรารับผลิตหมดเตรียมพร้อมที่จะตอบลูกค้าทั้งช่องทางโทรศัพท์ ไลน์ เว็บไซต์ Facebook Instagram TikTok เพียงแค่คุณติดต่อเรามา เราพร้อมผลิตถุงให้คุณ แน่นอนสำหรับวันนี้นะคะ ออเดอร์ของเราแตกไปแล้ว ใครที่พลาดวันนี้อย่าลืมมาดูไลฟ์ของ KTC Polypack อีกนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ครั้งหน้ากับนุ้ยจีนและ KTC Polypack วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย